สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Challenge The Legacy Challenge สร้างตระกูล 10 รุ่น กติกาในการเล่น Challenge นี้นะคะ ส่วนตัวเขาคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เลยคิดว่าจะพูดแค่ EP แรกของแต่ละ Generation นะคะ ส่วน EP อื่นๆก็จะแปะไว้ให้ใน description box เหมือนเดิมเลยค่ะ เปิดคลิปมากับสถานที่แปลกๆ สถานที่ไม่แปลกหรอกนะคะ แต่ว่าเปิดคลิปมาแบบแปลกๆ เพราะว่าเราสร้างบ้านใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านสไตล์ loft เวอร์บ้าน loft มากแบบว่าบ้านปูนเปื่อยใช่ไหม ไม่ใช่อะไรนะคะ งบหมดแล้วค่ะ ไม่มีงบจ้า จะให้อาชีนะคะมารับตัว เอ้ย <laughs> มารับงานคัดตัวนักแสดงนะคะ ก็จะเลือกเป็นการสร้างเพลงใช่ไหม งานนี้นะคะก็จะต้องมีทักษะการเล่นกีตาร์ใช่ไหม แต่ว่าเรายังไม่มีกีตาร์เลย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 611 ซิโมลีนะคะ เราจะไปซื้อกีตาร์มาไว้ที่ห้องหนังสือกันนะคะ กีตาร์1ตัวนะคะ ก็ราคา 600 ซิโมแล้วว่าตอนนี้ก็เหลือเงินอยู่ 11นะ ไม่มีเงินแล้วจ้า แต่ว่าซื้อมาแล้วได้เล่นกีตาร์แบบวิวดีเวอร์ เพราะว่าบ้านอยู่ติดทะเลใช่ไหม นี่ก็จะเป็นมุมมองที่น้องซิมของเรามองเห็นนะคะ ก็คือแบบบรรยากาศดีมาก ถึงแม้บ้านเราจะไม่สวย แต่ว่าวิวข้างนอกสวยก็ดีแล้ว เราก็คิดว่าถ้าเราทำบ้านเสร็จนะคะ เราก็จะพามาทัวร์บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้พาทัวร์ไหม เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้เบื่อ คือแบบทำอันนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแบบอีกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆเลย เราก็คิดว่าจะเอากระดูกน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยไปไว้ข้างกำแพงจะดีกว่านะคะ เพราะว่าไว้กลางบ้านมันก็ดูค่อนข้างที่จะเกะกะนะคะ ก็เอาไว้ตรงนี้ไปเลยจบๆ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าบ้านเรามีบันไดด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้บ้านมี2ชั้น แต่ตอนนี้เอาชั้นเดียวให้รอดก่อน อาดีก็ได้เติบโตขึ้นแล้วนะคะ ก็เป็นวัยหนุ่มสาวแล้วใช่ไหม แล้วก็จะเลือกปณิธานให้น้องนะคะ เป็นเจ้าสัวตลาดนัด เพราะว่าเราก็มีแผงขายของที่หน้าบ้านพอดีเนาะ เราก็จะให้น้องไปขายของ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็จะเลือกเป็นการรักษาความสะอาดให้แบบว่าทำเสร็จแล้วก็เก็บของตัวเองอะไรอย่างนี้ ก่อนที่จะขายของกันนะคะ ก็ต้องให้อาดีนะคะ มาซ่อมเครื่องมือทำมาหากินก่อนอันดับแรกเลย เพราะว่าตอนนี้มันพังอยู่นะคะ คุณพี่ก็มาให้กำลังใจด้วยนะคะ มีแบบว่าน้องฉันจะทำได้หรือเปล่าเนี่ย เปิดร้านวันแรกน้องฉันจะขายของรอดหรือเปล่า อาดีนะคะ ก็ไม่มีทักษะงานช่างเลยนะคะ ก็ทำให้ซ่อมเครื่องของเนี่ยนานมากๆเลย ซ่อมเสร็จแล้วก็มาอบวัฟเฟิลกันนะคะ อบวัฟเฟิลอยู่ดีๆก็ไฟไหม้แกทำบ้านไฟไหม้อีกแล้วนะอาดี มาดับไฟก่อนวิ่งไปไหน แล้วก็มีคุณยายผู้แสนดีตลอดกาลนะคะ คุณยายคนนี้เขาเรียกว่าคุณยายโมอาน่านะคะ เพราะว่าเขาชื่อฟาโมอาน่าใช่ไหมเขาเรียกสั้นๆว่าโมอาน่าละกัน บ้านหลังนี้ก็คือตื่นตูมกันทั้งบ้านวิ่งออกมาทุกคน วิ่งออกมาดูนะคะ ไม่มาช่วยดับไฟแค่มาดูเฉยๆ ให้คนอื่นเป็นคนดับเลิศมาก
Tomba
สวัสดีครับคุณยาย ต้องขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะครับ ที่มาช่วยผมดับไฟ ไม่งั้นผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะผมจะยืนเอ๋ออยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยครับ จะให้อาชีนะคะ เก็บผักขายก่อน เพราะว่าต้องหาเงินมาซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ทำมาหากินใช่ไหมโต๊ะมันก็ไหม้ไปแล้ว แล้วก็ เครื่องทำวัฟเฟิลก็คือพังไปแล้ว เหลือแต่เครื่องทำพิซซ่า ถ้าไม่มีโต๊ะก็ขายของไม่ได้อยู่ดีเดี๋ยวขายของหาเงินไปซื้อของ คุณยายก็มาช่วยดับไฟใช่ไหมเราก็ชวนคุณยายมาทานอาหาร แต่จริงๆเราไม่ได้ชวนเขามานะคะ เขาเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็มาทานอาหารกับเราเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณของเรา เราก็จะให้คุณยายทำตัวชิวๆตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยนะคะ เพราะคุณยายก็ไม่ได้มาทำอะไรให้บ้านเรารกหรือว่าเดือดร้อนอะไรนะ
Stevie.
ได้เวลาที่ยายต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ไว้เจอกันใหม่นะพ่อหนุ่ม สวัสดีครับคุณยาย บ๊ายบายครับ เราจะให้อาดี้มาขายของนะคะ ก็มีพิซซ่าอยู่ในคลังอันหนึ่งเดี๋ยวใส่โต๊ะไว้นะคะ แล้วก็จะมาเปิดการขายของ เอาพิซซ่าบูดแล้ว แล้วมันเน่าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็คือจะทำไว้มันยังไม่เสียไม่ใช่หรอ ไม่รู้เรื่องเลย เราก็ได้เก็บพิซซ่าเน่าเข้าคลังไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ให้น้องทำพิซซ่าใหม่นะคะ แล้วถ้าทำเสร็จก็จะให้ไปทำวัฟเฟิลต่อเลย จะได้มีของมาขายแบบเยอะๆ เธอจะทำของไหม้แบบนี้ไม่ได้ เธอทำเตาพิซซ่าไหม้อะแค่ทำพิซซ่า มันทำยากขนาดนั้นเลยเหรอซิม มันทำยากขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะอาดี โอ้ my god ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็มาช่วยดับไฟให้คุณพ่อผู้แสนดี ฉันคิดว่าเธอไม่เหมาะกับการขายของและเธอไม่เหมาะกับการที่ทำกับข้าวทำอาหารเลย ฉันควรจะส่งเธอไปเรียน ส่งเธอไปเรียนดีกว่า ไม่งั้นบ้านฉัน มอดไหม้หมดแน่นอน เงินที่หามาได้ก็คือ ไม่มีใช้แน่ต้องเอามาซื้อของใหม่ตลอดเลย เนี่ยเธอดูซิอาดี้คนอื่นเขาทำอ่ะ มันยังไม่ไหม้เลย เธอจะมาพูดพร่ำอะไรอีกจ๊ะ
Terapina?
จะมาบอกว่าเพราะไม่มี skill ก็ทำไม่ได้หรอ
Ekanoi.
หรือว่าอะไร ตอนนี้นะคะก็ไม่มีของขาย เพราะว่าทำอะไรก็ไหม้ไปหมดทุกอย่างพังเสียหายไปหมดเอาพิซซ่าเน่าไปขายละกัน
Why?
คือลูกค้าเต็มร้านนะ แต่ขายของไม่ออก เพราะว่ามันเป็นพิซซ่าเน่าใครเขาจะซื้อมันไม่มีคนซื้ออยู่แล้วจ้าแค่ลองเอามาวางขายเฉยๆถ้ามีคนซื้อนี่ก็คือแปลกนะ คุณกินของเน่าของบูดกันหรอคะคุณลูกค้า แต่ก็ไม่มีใครซื้อนะคะ เพราะว่ามันเสียไปแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวจะลองให้มาทำวัฟเฟิลดูอีกสักอันหนึ่งสิว่ามันจะไหม้ไหม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง และสรุปว่า แกทำไม่อีกแล้ว รอบนี้ดับเองไปเลยจ้ะ ใครเขาจะมาช่วยแกดับคะคนเหนื่อยแกหมดทั้งบ้านแล้วจ้ะ ดับเองไปเลยเนาะ คือท้ออ่ะ จะหาเงิน ไปเรียนหาเงินเข้าบ้านเธอ แต่ว่าต้องหาเงินมาซื้อของใหม่ เพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อน ไม่ทุกอย่างยกเว้นพิซซ่าเน่า เธอดูพี่ชายเธอ พี่ชายเธอทำอาหารก็ไฟไม่ไหม้นะเธอ แต่ทำไมเธอทำอาหารไฟไหม้ เธออยากเผาบ้านเงาเงาอยากเผาบ้านงี้หรอ แล้วก็ให้อาดีนะคะมาดูรายการทำอาหาร เผื่อว่าจะมีทักษะการทำอาหารที่ดีขึ้นกว่านี้เนาะ จะได้ไม่ต้องทำบ้านไฟไหม้อีก แต่เธอดูโทรศัพท์ตอนนี้ดูรายการ แล้วเธอจะดูรู้เรื่องไหมก่อน อันนี้นะคะก็เป็นรายการที่คุณป้านะคะมาสอนเราทำอาหารนะคะ รุ่นแม่เลยนะเนี่ย คือเขามีความชำนาญความเชี่ยวชาญเธอต้องศึกษาไว้เยอะๆนะอาดี้ เรากดมาตอนแรกเราก็งง เราก็เลยกด stop เกมไว้ แล้วก็คิดได้ว่าก่อนที่อาดี้จะไปดูรายการทำอาหาร แล้วอาชีพเป็นคนที่ทำพิซซ่าไว้ เธอมาดูผลงานของเธอใช่ไหมว่าเธอทำอะไรลงไป แล้วเธอจะทำอะไรมันเยอะแยะขนาดนี้ งงมาก รู้ว่าทำอาหารไม่ไหม้แต่ไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ได้ไหมอ่ะ อ้าวแล้วไปทำเพิ่มอีกแล้ว อันนี้คือไปทำเองนะยังไม่ได้กดสั่ง เธอแค่นี้มันยังเยอะไม่พอหรอ แล้วเธอจะทำอะไรมันเยอะแยะนักหนาขนาดนี้งง แล้วคือทำอย่างสบายใจมากนะ คนเล่นก็คือเก็บพิซซ่าใส่คลังที่โต๊ะไว้ เผื่อว่าจะได้เอาไปขาย เพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วดูวางเต็มบ้านหมดเลย แล้วเราก็จะมาเปิดร้านขายของกันนะคะ เดี๋ยวจะให้คนมาช่วยขายของ ดีกว่า <laughs> เก็บไว้อย่างนี้น่าจะกินไม่หมดแล้วก็น่าจะได้เอาไปทิ้งอยู่ดี เราให้อาดี้มาขายของนะคะ แต่ว่านางตัวเหม็นเกินไปแล้วนางก็เลยวิ่งไปอาบน้ำจ้า แล้วใครจะขายของ คือลูกค้าก็ยืนรออยู่หน้าร้านก็ไม่มีคนขายของ ลูกค้าซื้อเลยค่ะ แล้วก็วางเงินไว้แล้วก็กลับบ้านไปเลยได้ไหมคะ <laughs> ท้ออ่ะ เราให้อาเดนนะคะมาขายของ น้องเป็นอะไรอ่ะ ปวดหัว รู้สึกละอายใจ ละอายใจเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาขายของก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ ให้ลูกคนเล็กมาช่วยขายของนะคะ ลูกค้าก็คือเยอะมากเลยค่ะ มาคุยเฉยๆ แต่ว่าไม่ซื้อค่ะ ซื้อหน่อยได้ไหมคะ ขอร้องเลยค่ะ เพราะว่าของมันเยอะเหลือเกิน เราก็ได้เปลี่ยนให้อาดี้มาขายบ้างนะคะ แล้วก็ให้ส่วนลดกับลูกค้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เสนอขายสินค้าไปแล้วก็ยังขายไม่ออก เดี๋ยวจะมารอดูว่าอีกสักนิดนึงเนี่ยจะขายออกไหม เพราะตอนนี้เงินเราเหลือแค่ 1,606 ซิโมลีนเองอะ เราก็ซื้อเตาทำวัฟเฟิลใหม่นะคะ 280 ซิโมลีนก็เหลือแค่ 326 โอ้ my god เงินนี่มันลดหดหายไปเรื่อยๆแล้วนะ หรือว่าเราควรจะเลิกขายของดีคะเหมือนจะขายไม่รุ่งนะคะ ยิ่งขายยิ่งเงินหมดนะคะตอนนี้ก็เก็บเตาพิซซ่าแล้วก็เตาวาฟเฟิลเข้าคลังไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าป้องกันไม่ให้คนอื่นมาทำเพิ่มอีกแล้วนะคะ เพราะตอนนี้มันก็เยอะพอแล้ว เราก็ขายของแบบยาวนานมากขายตั้งแต่วันศุกร์จนตอนนี้วันเสาร์แล้วนะคะขายตั้งแต่ตอนเช้าจนตอนเย็นจนเย็นจนตอนเช้าแล้วนะ ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมขายยังไงก็ขายไม่หมดสักทีลูกค้าก็ไม่ค่อยซื้อนะคะ ทั้งๆที่ของก็ คุณภาพโอเค คุณภาพปกตินะคะ ไม่ใช่ของเน่าเสียอะไรเลย แล้วตอนนี้คือลูกค้ามาหยิบ ไปใช่ไหมแล้วก็วางหยิบแล้วก็วางแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เริ่มเต็มพื้นแล้วว่าแบบงงมาก ตอนนี้ก็คิดแค่ว่าถ้ากินยังไงก็น่าจะกินไม่หมดกินไปซิมน่าจะอ้วนเลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเอาไปขายทิ้ง ได้เวลาที่อาชีจะต้องไปทำงานแล้วนะคะ เรามาเจอพี่สาวคนนี้ก็คือสวยมากเธอแบบสวยหุ่นดีมากนะคะ แล้วก็เป็นสาวเท่อะแล้วดูการแต่งหน้าแต่งตาที่แบบว่าสุ่มมาให้ก็คือแบบเข้ากันดีมากเลยอ่ะ ชอบพี่สาวคนนี้มาก ดูสีสวยนะว่าไม่ได้ ก็คือยุ่งกับงานภารกิจขายพิซซ่าที่บ้านตัวเองนะคะ ไม่ใช่ภารกิจธุรกิจขายพิซซ่าที่บ้านของตัวเองนะคะ ก็เลยมานอนที่หน้ากองถ่ายอย่างนี้เหรอเธอ เข้ากองมานะคะ สิ่งแรกที่ต้องมาทำเลยก็คือมาแต่งหน้านะคะ เหมือนทุกครั้งก็คือต้องมาแต่งหน้าทำผมแล้วก็แต่งตัวนะคะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาเป็นลุคนี้เลยนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ต้องทำผมต่อนะคะแต่จะมาดูว่าทำผมออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็ตัดชึบชึบชึบแล้วก็ฉีดสเปรย์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ออกมาทาดา ก็ได้ลุคนี้โหยแกหน้าตาดีนะเนี่ย หน้าตาดีแต่งอะไรก็รอด แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแต่งตัวต่อนะคะ ก็มาเลือกสีชุดเลือกชุดที่เหมาะกับเราเหมาะกับฉากใช่ไหมเราก็แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยก็มาฝึกซ้อมการแสดงสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปเข้าฉากนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มแสดงนะคะ เราก็ต้องมาแจ้งผู้กำกับก่อนว่าเราพร้อมที่จะแสดงแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปเข้าฉากกันนะคะ ฉากแรกก็จะเป็นฉากการ present กีตาร์นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นฉากการโซโล่นะคะ แต่ว่าง่วงนอนมากของีบอีกแป๊บหนึ่ง <laughs> สลบไปแล้วสลบหน้ากองไปเลยจ้า แล้วทุกคนก็คือรอเธอคนเดียวนะตอนนี้ ตื่นมาแล้วนะคะ ก็มาถ่ายต่อนะคะ เพราะว่าสปิริตนักแสดงอ่ะมันก็ต้องมีใช่ปะล่ะ ฉากสุดท้ายของวันนี้ก็คือฉากการร้องเพลงนะคะ เสียงเราก็ดีอยู่นะว่าไม่ได้ แต่ฉันว่าไม่ใช่เสียงเธอแน่นอนอาชีฉันว่าเธอ lip sync เพราะว่ามันเพราะเกินไป แล้วเธอต้องไอขนาดนี้หรือเปล่า ไอปุ๊บ คัดปั๊บปิดฉากวันนี้ก็ได้มา 340 ซิมโมรีน ดีกว่าไม่ได้เลย กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ให้ไปนอนนะคะ ตื่นมาก็จะได้ไปเลือกงาน เราก็จะเลือกอันที่มีรายได้เยอะที่สุดก็คือการทำเพลงได้มา 2,800 ซิมโมลีน เพราะว่าเราก็มีทักษะการเล่นกีตาร์อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซ้อมทักษะการเล่นกีตาร์อีกสักนิดนึง ตอนนี้เราก็เป็นดาราระดับ 1 ดาวนะคะ คนมีชื่อเสียงระดับ 1 ดาว เป้าหมายของเราก็คือ 2 ดาว เราสามารถใช้ชื่อเสียงของเราเนี่ยจำนวนดาวนะคะ ไปซื้อ อะไรต่างๆตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นพันธมิตรบริษัทนะคะ ก็คือว่าบริษัทเนี่ยก็จะแบบว่าส่งข้อความมาให้เราว่าอัดคลิปแบบนี้นะ แล้วก็โพสต์ลงไปนะ แล้วเราก็จะได้เงินค่าลิขสิทธิ์ของวิดีโอมานั่นเอง ได้เวลาจ่ายบิลค่าบ้านนะคะ ก็ยอดหนี้ของเราก็คือ 1,635 ซิโมลีนะคะ ตอนนี้ก็มีเงินพอที่จะจ่ายอยู่ แต่ว่าอาจจะเก็บเงินอีกสักนิดนึง แล้วก็จะมาตกแต่งบ้านนะคะ เรามีพิซซ่าที่ทำไว้ตอนนั้นแบบเยอะมาก แล้วมันก็เน่าหมดแล้ว เราคิดว่าจะเก็บทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ทำให้เราได้เงินด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมให้มันรกคลังเก็บของเราก็ให้อาร์ดี้นะคะ มาสมัครเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ค่าสมัครเรียนก็ 75 ซิโมลีนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านไปแกก็ทำบ้านไฟไหม้ ฉันส่งแกไปเรียนนอกบ้านดีกว่าเนาะ ไปอยู่ข้างนอกคนเดียวจ้า เพราะว่าสมาชิกในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบหลายคนเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะส่งน้องออกไปเรียนเพื่อแบบว่าลดภาระในบ้านเนาะ เวลาเราเล่นเราค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะต้องควบคุมซิมหลายๆตัวนะคะ แล้วก็ยิ่งมีซิมเยอะค่าใช้จ่ายในบ้านก็เยอะไปด้วย หลังจากที่เรามีเงินประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ก็ได้มาสร้างห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่นิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเงินแค่ 60 ซิโมลีนเองอะ มาพูดถึงการลงทะเบียนเรียนในมหาวิทยาลัยต่อนะคะ เราก็จะเลือกเป็นมหาลัย ไบรท์เชสเตอร์ นะคะ ก็จะเป็น feel มหาลัยรัฐบาล ส่วน ฟ็อกเบอรี่ ก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับวิชาที่จะเลือกเรียนนะคะ ตอนแรกอะอยากจะให้เรียนเกี่ยวกับศิลปะใช่ไหม แต่มันก็เป็นปริญญาขึ้นชื่อของมหาลัยนี้ เราคิดว่าจะให้น้องเรียนเป็นจิตวิทยาละกัน สำหรับที่อยู่อาศัยนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยในมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นบ้านนะคะ ค่าเช่าต่อภาคเรียนก็คือ 558 ซิโมลีนะคะ แล้วเราก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ขอใช้ทุนการศึกษานะคะ เพราะว่าเงินทุนครัวเรือนหมดแล้วค่ะ ทั้งหมดก็เป็น 1,178 เดี๋ยวเรียนเสร็จก็ค่อยมาใช้หนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลงทะเบียนเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาแยกอาร์ดี้ออกจากครัวเรือนนี้ใช่ไหม ไปอยู่ที่บ้านพัก เราคิดว่าจะให้เงินทุนน้องไป 200 แต่คิดว่ามันอาจจะน้อยไป เดี๋ยวให้เพิ่มอีก 300 เป็น 500 ละกัน ดำเนินการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อาร์ดี้ก็ได้ย้ายมาอยู่หอพักมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วเนาะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ยังติดตามแล้วก็ยังรับชม challenge นี้กันอยู่ถึงแม้ว่าจะมามาหายหายนะคะ ไม่ได้มาสม่ำเสมอต้องขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ